ก่อนอื่นเรามาพบปะกับป๋าสอก่อนนะคะ สวัสดีค่ะป๋าสอ
ครับผมสวัสดีครับ ป๋าสออุบล
ป๋าสออุบลนะคะ
รถมือสอง ราคาถูก
ค่ะ บอกพิกัดให้อีกทีนึงนะคะ
ป๋าสอจะอยู่ที่อุบลอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารครับผม
ค่ะ
บ้านอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารขายรถมือสองมี
แต่ทางมันบ่ได้ตรงไปทางพิบูลเนาะค่ะ มันจะออก
ถ้ามาก็โทรมาขอไลน์แล้วก็จะปักหมุดให้ แต่ว่าเบื้องต้นให้เขาเรียกอะไรอ่ะคำนวณคร่าวๆว่าอยู่จังหวัดอุบลอำเภอพิบูลมังสาหารประเมินเรื่องการเดินทางว่าอยู่ประมาณแถวนี้ บริเวณรัศมีพิบูลมังสาหารวารินเดชอุดมอะไรนี่แหละครับผม
ค่ะ
มาเรามาดูรถกัน
มาโชว์กันคันไหนคันนี้ก่อนเนาะ
คลิปนี้เอาสามคันนี้
สาม
มีมาสามคัน มีแบรนด์หลักเมื่อกี้เราดูอะไรวะ
นิสสัน
ดูนิสสันดูตัวเตี้ยดูอะไรไปอันนี้เอาโตโยต้าแชมป์มั่ง
โตโยต้าแชมป์
คันนี้เป็นโตโยต้าวีโก้แชมป์ปี 2012
ปี 2012
ตัวนี้เป็นวีโก้แชมป์เครื่อง 2.5 Smart Cab
Smart Cab รุ่นนี้เปิด cab ได้แล้ว
ใช่ตัวนี้ก็เนื้อตัวดีเนื้อตัวดีรถนี้อันนี้รถบ้านนะรถบ้าน
รถบ้าน
ครับซื้อจากชาวบ้านมาครับต่อภาษีโอนเป็นชื่อป๋าเองเรียบร้อย
ค่ะ
ภายในก็สะอาดน่าใช้งานครับผมรถพร้อมใช้งานเลยกระจกไฟฟ้ารถได้เดิม
เดิม
ครับผมดีทุกอย่าง
ค่ะ
ตอนนี้
เป็น Smart Cab นะคะรุ่นนี้
เป็น Smart Cab แล้วก็ได้เนื้อตัวเดิมบางครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับผม
ค่ะ
สีสันภายนอกก็จะประมาณนี้ครับอาจจะมีรอย
มีร่อง
การใช้งานบ้างเล็กๆน้อย
ๆแล้วอันนี้คือ
อ๋ออันนี้เมื่อคืนเอามาลองฟังวิทยุฟังข่าวฟังอะไรนี่แหละ
ไม่ได้แถมเครื่องเสียงเนาะ
ไม่อันนี้เป็น
ค่ะ
เอามาวางไว้เฉยๆเราดูเฉพาะตัวรถดิ
ค่ะค่ะ
รถไอ้ไม่มีชนหน้าไม่มีชนท้ายครับหน้าเขาเรียกอะไรอ่ะหน้าเดิมหลังเดิมครับผมเม็ดอาร์คอยู่รหัสยังอยู่ครับผมรถเป็นรถหน้าเดิมหลังเดิมคันนี้
ไฮลักซ์วีโก้
สียังสวยอยู่ได้ล้อแม็กสี่ล้อได้ยางใหม่สี่เส้นอันนี้พร้อมใช้งานนะป๋าขับมาจากอยุธยาเลยนะรถคันนี้เครื่องดีแอร์เย็นเครื่องดีมากๆเลยตัวนี้เครื่อง 2.5 ตัวนี้ตัวประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
ครับผมไมล์อยู่ที่ 260,000 กิโล อันนี้ไมล์แท้ครับ ไมล์ไม่ได้กรอ ไมล์แท้เลยมาจากเจ้าของเดิมเขาครับผม รถพร้อมใช้งานกระจกไฟฟ้าจ้ะประมาณนี้
ค่า
ตัวนี้ป๋าตั้งราคา 185,000 บาท 185,000 บาท พร้อมต่อภาษีอะไรให้เป็นปัจจุบันให้ครับลูกค้าไปโอนเอง
คือรวม 185,000
ใช่ ลูกค้าเอาไปโอนเองป๋าต่อภาษีให้จ้ะอยู่ประมาณนี้
ไม่ถึง200,000
ไม่ถึง200,000ครับคันนี้วีโก้แชมป์ปี 12
วีโก้แชมป์ค่ะ
น่าใช้ใช้ดี เออ ลืมไป ไอ้รถคันนี้เป็นตัวต่ำนะ
ตัวต่ำ
ตัวต่ำแต่ว่าหลายคนอาจจะมองเห็นคิ้วเห็นคิ้วล้อเห็นกระจกเล็ก ๆ ตรงนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นตัวยกสูงเป็น Prerunner ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นตัวต่ำแต่เจ้าของเดิมเขาใส่คิ้ว กับใส่บันได เออเขาชอบ
คือเจ้าของเดิมเขาใส่
ใช่ แล้วก็ใส่ยางหนา ยางสูง มันก็เลยดูว่าเฮ้ยเป็น Prerunner หรือเปล่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็ยังใหม่นะคะ
ครับ ดอกยางยังดีอยู่
ดอกยาง
ใช้งานได้ดี
พร้อมใช้งานเลยค่ะ
ครับผม 185,000 บาท ถ้าเป็นตัวยกสูงมันจะ200,000ขึ้นแล้วตัวเนี้ย
ค่ะ
ครับจะต้องมี201,000 202,000 200,000ต้นๆนะครับ ผมประมาณเนี้ย
ค่ะ
อีกคันหนึ่ง
มาดูคันต่อไปกันค่ะ
คันนี้เป็นอีซูซุตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมัน เครื่อง 2,500 ซีซีเขาเรียกอะไรอ่ะอีซูซุ All New ชื่อมัน D-Max All New หรือ All New D-Max อะไรสักอย่างนี่แหละ
รุ่นยอดฮิตไหมคะ
ตัวนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันอีซูซุนี่ก็ใช้งานดีประหยัดน้ำมัน คู่แข่งกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ ปีเดียวกันด้วย ปี 12เหมือนกัน แต่ตัวนี้เจ้าของเดิมจะไปทางวัยรุ่น ใส่ล้อแม็ก แล้วก็ทำทรงเตี้ยๆครับ
ทำทรงเตี้ย
แต่ก็ไม่
รุ่นนี้เขาจะชอบทำเตี้ยๆใช่ไหมคะ
มันเป็น
วัยรุ่นส่วนมาก
ใช่ใช่กระแสมันจะมาทำรถเตี้ยมันจะสวยไอ้อย่างเงี้ยทำสูงจะสวยครับ มันก็เลยได้มาสองอย่างสองทรงสองทรง
ทรง
เออ อันนี้จัดทรงลงล้อทำเตี้ยๆมา D-Max ปี 2012 ตัวนี้เป็น All New เอกสารเล่มชุดโอนครบเหมือนกันนั่นแหละครับผม รถทุกคัน เอกสารครบครับ ไม่ต้องรอเล่มเล่มได้เล่มเลย
ได้เล่มเลย
ถ้าซื้อก็คือได้เล่มกลับบ้านเลยครับผม
ขับกลับบ้านได้เลย
ขับกลับบ้านได้เลย D-Max
เดี๋ยวมาดู
ภายในกัน
ภายในกัน
ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทเหมือนกันนะ
สมาร์ทแคป
แต่ว่าแคปข้างในนี่ป๋าสั่งเบาะให้อยู่ ข้างในเดี๋ยวป๋าจะเก็บงานให้ป๋าสั่งเบาะนั่งเบาะพิงให้ครับของเดิมมันเขาทำเป็นลำโพงมามันไม่สวยป๋าก็เลยรื้อออกจ้ะแต่ว่าคอนโซลอะไรข้างในก็เป็นของเดิมโรงงานทุกอย่างจ้ะอาจารย์นี้เดี๋ยวรอเบาะ
ค่ะ ค่ะ รอเบาะก่อน
กับเบาะพิงแต่ไม่กี่วันก็ถึงแล้ว
ค่ะ
ทุกครั้งที่สั่งเขาก็2-3 วันเขาก็มาส่งแล้วครับผม เครื่อง 2.5 All New D-Max คันนี้ราคาอยู่ที่ 199,000 บาท ครับราคานี้ป๋าต่อภาษีให้ ครับผมเหมือนเดิม เช่นเคยทุกคัน
ค่ะ
รถในนี้ถ้าราคาได้กันตามที่ป๋าบอกนี่คือป๋าต่อภาษีให้ทุกคัน ส่วนจะโอนเป็นชื่อลูกค้าจะย้ายไปจังหวัดไหน อันนี้มาคุยกันที่หน้าเต็นท์อีกที
ค่ะ
ครับผม
มาคุยกันที่เต็นท์นะคะ
จ้ะรถเดิมเป็นของอยุธยาจ้ะคันนั้นเป็นอุทัยคันนี้เป็นอยุธยาครับส่วนมากจะไม่ค่อยได้รถภาคใต้มา
ค่ะ
เพราะทางอีสานเขาไม่ค่อยนิยมรถภาคใต้รถภาคใต้เขาบอกว่ามันเป็นรถอะไรนะน้ำเค็มอะไรพวกนี้แหละ เรื่องกระทรวงกระสีเขาไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่
ค่ะ
ส่วนมากป๋าจะซื้อรถภาคกลางมาขายขายอีสานเนาะ
ค่ะ
อีกคันหนึ่งเป็น
มาต่อ อีซูซุเหมือนกัน
Isuzu D-Max ตัวนี้ปี 2010จะก่อนตัวนั้นอยู่2 ปี อันนี้เป็นไฟหน้าข้าวหลามตัดเป็นกระจกไฟฟ้า SLX
สีสวย
1998 สารคาม
บอกหวยไหม
สวยเลยเลขก็สวย ตัวรถสีสันสวยงามเลยป๋าเก็บสีมาแล้วตัวเนี้ย
อ๋อเก็บสีมาแล้ว สีสวย
เก็บงานสีมา
สีสวยมาก
ครับรถไม่ได้มีชนหนักนะ แต่ว่าสีสันมันไม่สวยตามอายุป๋าก็เลยให้ช่างเขาทำให้ใหม่ ตัวนี้ทำใหม่แล้ว
สีสวย
ครับ สีสวยแล้วกระบะใช้งานครับผมราคา <coughs> คันนี้ ทั่วไปเขาขายอยู่ประมาณ45นะเต็นท์ใหญ่ๆครับนะ
ค่ะ
ของป๋าขายอยู่ 110,000 บาท
110,000
110,000 บาทคันนี้ขายตามสภาพแบบนี้เลย
ตามสภาพนะคะ
110,000
แต่ราคาเบามาก
ถือว่าถูกนะอีซูซุตัวนี้เขาก็นิยมเล่นกันอยู่เขาเรียกอะไรอีซูซุข้าวหลามตัดเนี่ยทรงนิยม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ตอนนี้จะได้เดิมล้อเดิมยางเดิมกระจกไฟฟ้า
นิยม
SLX จ้ะภายในก็จะ
ดูข้างใน
ตัวนี้ยังเปิดแคปไม่ได้นะ
ค่ะ
ตัวนี้ยังเปิดแคปไม่ได้เพราะจะเปิดแคปได้ตั้งแต่ปี
รุ่นนี้ยังไม่ได้
2012จ้ะภายในก็จะประมาณนี้
เอก
คอนโซลหน้าก็เดิมเบาะเดิม
สาร ปึ๊บ
เล่มเอกสารครบตอนนี้เป็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้เครื่องดีแอร์เย็น
เครื่องดีแอร์เย็น
ครับสามารถขับไกลได้ ครับ รถทุกคันรับประกันไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำครับผม คันนี้ภาษีเพิ่งขาดไปเมื่อมีนาคม 68
แต่
ขาดไปได้ 2-3 เดือน
จัดการให้เรียบร้อย
ครับ แต่ถ้ามาซื้อกันปุ๊บก็ป๋าต่อให้เป็นปัจจุบันให้เป็นปี 69 ไป
ค่ะ
เอาไปแล้วก็เติมน้ำมันใช้งานเนี่ย บางคนจะเอาไปขายจะเอาไปทำกำไรต่ออะไรอย่างนี้ก็มาคุยกันที่เต็นท์ได้ทักมาสอบถามก่อนก็ได้ ครับ รอบนี้มีอยู่สามคัน คลิปนี้คลิปนี้
ใครที่มองหานะคะ รถใช้งาน รถใช้งานค่ะ
รถใช้งานราคาถูก ถูกกว่าเต็นท์ใหญ่แน่นอนเพราะว่าเต็นท์ใหญ่ที่เราเห็นตาม
ค่ะ
Facebook อ่ะ เราก็เปรียบเทียบราคาดูได้ ของป๋าจะมีนี่นะ
ค่ะ
110,000 190,000
ค่ะ
แล้วก็ 185,000
ไม่ถึง 200,000 สักคัน
จ้ะราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับผม
สีสวย พรบครบ
สนใจคันไหนก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้
ค่ะ
จ้ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ